สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับคือผมในเกม Minecraft เช่นเคยครับ วันนี้ก็ผมใน โลกปกติ ผมจะมาไอแบบโลกปกติแบบหลายๆ part กันดูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวกินอยู่โอเคไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ เฮ้ย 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 เฮ้ยสุ่มโลกเลยเย้โด อืออือ อือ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 ก็ดีใจเลย เย้เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แต่ก่อนนะขอตัดไม้ก่อน ไม่ได้อัดคลิปนานมากเลยนะครับตอนนี้ ก็เลยกลับมาอัดคลิปใหม่ ครับโอเค
สวัสดีค่ะโค้ชมิ้ง ขณะนี้มิ้งสอนอยู่ที่ Sub-Zero Ice Skate Club สุขุมวิทเอกมัยค่ะ
อาจจะได้ได้ยินเสียงแทรกก็ขอไปกันด้วยนะครับ
สเก็ตติ้งค่ะ ผลงานล่าสุดที่ผ่านมาของมิ้งนะคะ
ผมเปิดทีวีทิ้งไว้
มิ้งได้ไปแข่งสเก็ตเอเชีย มิ้งได้มาทั้งหมด ห้า เหรียญทองค่ะ อยากจะเชิญชวนน้องๆที่สนใจเล่นสเก็ตนะคะ ให้มาเรียนสเก็ตกันค่ะ ที่ Sub-Zero Ice Skate Club สุขุมวิทเอกมัยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ไปตะลุยฝ่ากาลเวลา ย้อนไปสู่ยุคดึกดำบรรพ์
อืม ยังมีทั้งหมู่บ้าน
กับพวกเขาเหล่ามนุษย์หิน
ทั้งถ้ำโอ้โหพร้อมเลยครับ
สารพัด
อาหารก็พร้อมแล้ว
หิน ที่รับรองว่าฮาแบบไม่เกรงใจใคร
น่าจะ อาหารน่าจะพร้อมแล้ว
ในมนุษย์หินพริ้นโคลนรายการต่อไป ที่เดียว
อืมขอตัวนี้เลย
ตอน
ถ้าอยากให้ทำอะไรในใน แมปนี้เอ้ยโลกนี้ก็คอมเมนต์หรือให้ความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ผมจะได้ทำตามที่คุณผู้ชมบอก เดี๋ยวไปถึงทำไม่ได้ ไปบูบ้านเลยดีกว่า
ดีมากดีดีมากดี
อืม
ยอด
ดู
ของที่ได้กลับมาสร้างกันอีกแล้ว แทนที่จะไปสไตร์มันก็ไปสแปม โอ้มันมาแล้ว แล้วมันพลาดอีก
สวัสดีผู้คนสวัสดีครับเออเร็วเร็วเร็วเออมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ย อ๋อผมมาจากประเทศจีนครับ อ้าว บ้านเป็นไร
มันดูแย่มาก ลูกน่าจะโยนแค่เจ็ดนิ้วเท่านั้น แล้วนั่นไงครับ โอ้ ไม่นะแซวเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ฮึบฮึบ ชึบโอเค อันนี้ก็วางหินไป เฮ้ยบ้านเพี้ยนไหมเนี่ยโห วิธีขุดที่ขุดกอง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  ทำมา วิดาบ มาเป็นเล่มเลย โอ้โห บ้านรันทดมาก บ้านโคตรรันทด ตอนแรกก็ว่าจะอยู่บ้านนี้ พอเห็นสภาพข้างในแล้วมันรู้สึกย่ำแย่
ดูกองเสื้อผ้าที่ต้องซักพวกนี้สิ แล้วทุกชิ้นก็ล้วนแต่เป็นของบาร์นี่ทั้งนั้นเลยโอ้ผู้ชายคนนี้จะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของเขาอย่างน้อยวันละสี่ครั้ง เอาล่ะฉันจะเริ่มเปิดน้ำเข้ามาได้แล้ว เอาละพอได้แล้ว
ต้องเลือกบ้านนาอยู่ บ้านนาอยู่นาอยู่ริรูริรู แล้วไปฆ่าไก่แม่งเบย ที่นี่มีแต่บ้านหลังเดียวที่ยิ่งใหญ่ว่ะ หมู่บ้านนี้ไม่ค่อยยิ่งใหญ่ไม่ไม่ค่อยมีความยิ่งใหญ่
เสื้อผ้าสวยแล้วก็สะอาดดีด้วยนะ
โอ้ยดินบ้านนี้จนนะเนี่ยมีแต่ดิน บ้านหลังนี้กันเนาะ
คะยังสะอึกแบบนั้นอยู่อีกเหรอคะฮะบาร์นี่
โอเค อุ้ยเดี๋ยว โอเค
ฉันไม่
ดื่มน้ำก่อน
ดีละบาร์นี่ ฉันจะไปถามวิลมาดูเธอคงจะรู้นี่ใช่ไหมสาว
โอเค เขามีตะเภาให้แล้วก็ต้องใช้ให้คุ้ม
เธอหมายถึงว่าเขายังสะอึกอยู่งั้นเหรอ น่าสงสารมากเลยอะเมื่อคืนเขาไม่ได้นอนทั้งคืนเลย แล้วก็วิ่งหลังทุกครั้งด้วยอะโอ้ยมันน่ากลัวมากเธอได้ลองน้ำมันก๊าซกับน้ำตาลหรือยังล่ะจ๊ะ
จึ๊บโอเค
อย่างแรกที่สุดเลย ตบที่หลังเขาหรือยัง ไม่ได้ผลหรอกของเขาล่ะ
ดื่มมัน
ถ้าไม่พวกของเปล่าเออ ฉันขอเสนอให้เธอพาเขาไปหาหมอได้แล้วนะซี่
โอเคมานี่น่าจะได้อยู่บ้าน
ฉันคิดว่าคงต้องทำแล้วล่ะ นอกจากเฟรดจะมีความคิดอะไรดีๆ
เหลือแต่ประตู
ใช่
อุ้ยกูสเน่เดี๋ยวค่ะประตูแป๊บ
วันนี้ก็ไม่มีทางหายแน่เลย ฉันคิดว่าเธอพูดถูกนะวิลมา
ได้ประตูเกินฮะ
ฉันหวังว่าเขาคงไม่ได้ยินที่เราคุยกันนะไม่ต้องห่วงหรอก
ไหนก็ได้เกินแล้วอ่าวาง
เฟรดออกไปที่โรงซ่อมรถทำการค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องบ้าๆบอๆของเขาอยู่เธอจำสิ่งสุดท้ายของเขาได้นะอย่าปลุกเลยนะ
เอาวาง ใช้คุ้มอะ อุ้ย ความหิว
แต่ว่าเฟรดคงจำได้
โอ้ my goodness oh my goodness
ปลูกผมจากไข่นกดูดูได้นี่ ใช่แต่ไม่มีผมขึ้นจากที่อื่นเลย ถ้ามีการถามหาไข่ดูดูที่มีขนก็จะพร้อมทันทีเลย ตอนนี้ก็กำลังค้นคว้าเรื่องดื่มชนิดใหม่อยู่นะจ๊ะ
อุ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ
ฉันสามารถใช้เครื่องดื่มในงานที่ฝุ่นเยอะแบบนี้
โอเค
ดูนี่
โอเค บ้านเราจำได้
อย่างเหลวสองหยดด้วยกันแล้วก็
แล้วนี่สภาพของเรานี่
สิ่งที่ต้องการทีนี้ก็ผสมส่วนต่างๆเข้าด้วย
ทีนี้ครับ นี่ปลั๊กไฟ ประมาณนี้
สำเร็จแล้วหลังจากที่ทดลองมาสี่ร้อย ฉันน่าจะ มีชื่อดีๆให้มันได้
ปึ๊บ วางโอเค
เครื่องดื่มที่
โอเคครับ
ตื่นเต้นสี่ร้อยสิบเอ็ด
ตอนนี้กี่นาทีแล้วขอเช็คนาทีขอเช็คเวลากันนะครับ โอเคครับ อุ้ยเลยบ้าน ลืมปักทองหน้าบ้านช่างแม่ง
สี่ร้อยสิบสอง จะตามมา ลองมานึกดูสิการค้นคว้าที่ยอดเยี่ยมบางอย่างถูกค้นพบโดยบังเอิญ
โอ้โห
เข้าด้วยกัน
อย่าปิก มาทำไม น้องบาง ของเรา กินแบบยำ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 เฮ้ย
ใส่เครื่องครัว
เฮ้ยที่บ้านผมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่บ้านเขาเว้ย บ้านผม
นี่ตลกมาก
ปิดประตู
อะไรอยู่ในหัวของนายบาลีฉันกำลังยุ่ง อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรแค่ผ่านมาฉันไปหาหมอเท่านั้นเองอะนะ หาหมอเลยนายจะบ้าหรือไงบาลี
เก็บ ตื้อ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 
ว่านาย
โอ้จบอ่ะ
นี่ละบา
มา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 
เอ๊ะฉันสามารถช่วยนายประหยัดได้
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ฉันไม่เคยล้อเล่นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เลย
อ่ะปิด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 อ่ะบ๊ายบายคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้า